สร้างบุญไว้ที่ใจ มันจะพาเราไปในทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวก็มาลักเอาไป มีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิง แต่บุญไม่มีหาย เป็นหรือตายมีอยู่จริง ไม่มีใครแย่งชิง เพราะความจริงทุกสิ่งเราต้องสร้างเอง ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์อันประเสริฐ ร่วมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้บูชากันจนถึงทุกวันนี้ ขอถวายความเคารพและขอโอกาส พระปลัดณัฐกรกตบุญโญ เจ้าอาวาสวัดขุนสิทธิ์ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญงอกงามในธรรม ในศีลความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน ณ โอกาสนี้ กระผมอาตมาจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในวันธรรมสวนะวันพระวันนี้ ก็เป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลายเท่าที่เวลาอันสั้นๆจะอำนวย อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนาคนเราไม่เท่ากัน อันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียม อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ ตายเป็นผีต้องลงลงอย่าสงสัย ถึงใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่กว่าโลงเมื่อลงนอน อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ มีชีวีแสนสั้นนักยากอยู่ยั้ง เกิดต้องตายสลายไปไม่จีรัง ชีวิตยังคงสร้างเสริมเติมความดี ชีวิตคนเราก็มีเท่านี้แหละโยม ขอโอกาส เผยแพร่จากโซเชียลเลยโยม อาตมาไปอ่านพบ มีชายสามคนโยม คนหนึ่งขับรถหรู ราคาหลายๆล้าน เขาเป็นหนี้หลายล้าน เป็นสิบสิบล้าน มี งานการมั่นคง มีธุรกิจใหญ่โต ชีวิตของเขาอยู่บนเส้นแบ่งแห่งความเป็นกับความอยู่ เท่าๆกัน คนที่สอง กับรถเก๋งธรรมดาราคาหลักแสน กู้แบงก์ผ่อนบ้านราคา สองสามล้าน ชีวิตของเขามีแต่เรื่องให้กลุ้ม เขาจะกลุ้มใจอยู่เสมอ คนที่สาม ขี่มอเตอร์ไซค์ มีเงินฝากแบงก์หลายแสนบาท ชีวิตแม้จะราบรื่นมีความสุข แต่ก็รู้สึกว่างเปล่า ไม่มีประโยชน์ ไร้สาระ เมื่อทั้งสามมาพบกัน เจอหน้ากัน คนขี่รถมอเตอร์ไซค์ อิจฉาคนขับรถเก๋ง คนขับรถเก๋ง อิจฉาคนขับรถหรู แต่คนขับรถหรู กลับอิจฉาคนขับรถมอเตอร์ไซค์ นี่คือความจริงของสังคม ที่แต่ละท่านต่างเป็นทาสของเงินทอง และของโชคชะตา แมวชอบกินปลาอยู่ แต่แมวว่ายน้ำไม่เป็น ปลาชอบกินไส้เดือน แต่ไม่มีเท้ามีตีนจะเดินขึ้นมาบนบกขุดไส้เดือนกินได้ สวรรค์ก็ว่าความสุข ขนาดเอาเหยื่อมาล่อ อย่างมากมาย มาล่อให้คนทำดี เพื่อได้ไปสู่สวรรค์ แต่ก็ไม่ได้มันมาโดยง่ายดาย เรื่องใหญ่เท่าใดของวันนี้ ถึงพรุ่งนี้ ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กไป ตามเงื่อนไขของเวลา เรื่องใหญ่สักเพียงใดของปีนี้ ถึงอีกปีหรือปีหน้าปีหน้าโน้น หรือหลายหลายปี ก็จะกลายเป็นอดีต เป็นนิทานอย่างมากพวกเราก็เป็นเพียงแค่คนที่มีนิทาน ไว้เล่าให้คนอื่นฟัง ชีวิตก็มีเพียงเท่านี้เลยโยม อย่างเราเราต้องการอะไรมากเลยโยม พอแก่ตัวลงสิ่งที่เราอยากได้ก็คือ สิ่งพื้นฐานของความสุข ของตัวเราเอง โยมอยากได้อะไรบ้าง ก็อย่างเช่นอยากให้ผมขาวกลับมาดำเหมือนเดิม อยากให้เคี้ยวข้าว โดยไม่ติดฟัน โดยเคี้ยวกินอย่างอร่อย กลืนข้าวลงคอโดยไม่เจ็บคอ หรืออยาก เวลาเข้าห้องน้ำ เดินไปเองเข้าไปเองได้ โดยที่ต้องไม่มีคนประคอง หรือเวลาจะนอน หลังแตะพื้นเตียง อย่าให้ต้องเจ็บต้องปวด นอนอย่างสบาย นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ การที่ญาติโยมทั้งหลายได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้ตรัสตรับฟัง พระธรรมเทศนา เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลอยู่ มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานับว่าโชคดีแล้วในชีวิต ด้วยเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเตือน ให้พุทธบริษัทเร่งรีบบำเพ็ญกุศลเสียในเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะบุญกุศลเท่านั้นที่จะติดตามบุคคล นำบุคคลนำเราไปเกิดในสุคติภพ หากมัวชักช้าอยู่ มัจจุราชหรือความตาย จะกล้าชีวิตเราไป เพราะเราผัดผ่อนกับมัจจุราชไม่ได้อยู่ เราจะผ่อนปรนว่า เมื่อถึงเวลาตาย ขอให้ได้บวชก่อนได้ไหม หรือขอให้ได้เป็นเจ้ากฐินสักครั้งในชีวิตได้ไหม แล้วค่อยตาย ได้ไหมโยม ไม่ได้หรอกโยม เพราะว่าความตายผัดผ่อนไม่ได้โยม สมด้วยเทศนาใหม่ที่ยกขึ้นเป็นพุทธภาษิตในธรรมบทขุททกนิกาย เป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่าอัจเจวะกิจมาตปังโกจัญญามรณัง สุเวนะอิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ความว่า ความเพียรในการทำบุญกุศลบุคคลควรเร่งรีบทำเสียแต่ในวันนี้ คือในวันที่ยังมีชีวิตอยู่ ใครเล่าจะรู้ได้ว่า ความตาย จะมาถึงวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ เพราะเหตุว่าการผัดผ่อนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่ได้ ทุกคนทุกท่านที่เกิดมาในโลกนี้ ไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาท ไม่ควรเพลิดเพลิน ไม่ควรนิ่งนอนใจ ว่าขณะนี้เรายังหนุ่มยังสาวอยู่ ไม่ควรเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม เพราะเป็นเรื่องของคนแก่คนชรา เรายังไม่ควรเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมให้ทาน รักษาศีล เพราะยังมีเวลาอีกมาก แต่ถ้าคนหนุ่มคนสาวคิดแบบนี้ เรียกว่าใช้ชีวิตอย่างประมาท ทุกคนทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ หรือในโลกนี้ หรือที่ไหนๆ ต้องตายทุกคนละโยม เพียงแต่ว่าจะช้าหรือเร็ว ความตายก็คือมรดกติดตัวเรามาตั้งแต่ ปฏิสนธิในท้องของแม่ ใครจะใช้สิทธินี้ก่อน เวลาใดขึ้นอยู่กับบุพกรรมของแต่ละคนละโยม วันนี้อยู่ใต้ชายคา วันข้างหน้าอาจจะอยู่ใต้ฝาโลงโยม พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พวกเราไม่ให้ประมาทในชีวิต ควรระลึกนึกถึงความตายเข้าไว้ หรือโยมจะเถียงว่า คิดแต่เรื่องความตาย ก็ไม่เป็นอันทำมาหากินกันนะสิ พระได้ ไม่ต้องทำมาหากิน ฉันแล้วก็นอน ก็เพราะอะไรก็เพราะโยมถวายเสื่อถวายหมอนบ่อยๆ พระก็เลย สนองศรัทธา ไม่ใช่หรอกโยมอืม อืม พระก็มีหน้าที่มากมายเลยโยม ฉะนั้นเราต้องพิจารณาความตายกันบ้างนะโยมนะ โดยระลึกถึงความตาย สบายนะ หักรักหักหลงในสุสาน วันทองมืดหมูหันภัตตาคาร หายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ พระพุทธเจ้าให้เราใช้ชีวิตเหมือนประหนึ่งว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ในชีวิตของเรา ทำให้เราไม่ประมาท ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของเรา เราก็ต้องไม่มามัวโกรธ มามัวโลภมาโกรธมาหลงกัน ต่างคนก็จะต่างทำความดี เพื่อเป็นเสบียงไปสู่สัมปรายภพ ภพอันที่เป็นที่ไปในเบื้องหน้าหลังจากความตาย เพราะอะไร เพราะมีกรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตเตสังกิริเตทุกขติปฏิกังกา เมื่อจิตเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ตายไปทุกขติเป็นที่หวัง ทุกขติก็มีนรกเดรัจฉานเปรตอสุรกายโยม ทุกขติสี่ ภพที่จะไป ถ้าจิตสุดท้ายเราเศร้าหมอง จิตเตอสังกิริเตสุขติปฏิกังขา เมื่อจิต ไม่เศร้าหมองแต่ผ่องใส ตายไปสุคติ เป็นที่หวังได้โยม สู่สวรรค์ก่อนโยมอย่างน้อยก็เป็นมนุษย์ ได้กลับมาพบพระพุทธศาสนาอีก โอ้โห ร่างกายไม่ค่อยดีเลยโยม ความชรามันมาเยือน ซึ่งเราหนีมันไม่ได้ เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นเรื่องของธรรมดา เป็นเรื่องของสังสารวัฏ ถ้าจิตสุดท้ายเราผ่องใส เราไปสุคติก่อนโยม คือคนเรามันต้องไปแน่ๆ ภพหน้าของเราเนี่ย ที่เราจะจุติไปหรือเคลื่อนไปเนี่ย ถ้าเราทำดีมากๆ ทำบุญใหญ่ๆ ทำบุญหนักๆ มันก็ไปสุคติก่อน เป็นมนุษย์ เป็นไปสวรรค์ อาจจะถึงพรหม หรืออาจจะถึงนิพพานก็ได้โยม โยมทำบุญมาทั้งชีวิต แต่จิตสุดท้ายก่อนจะตาย ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงทรัพย์สมบัติพะวงหน้าพะวงหลัง จิตจะเศร้าหมองโยม ตายไปสู่ทุกขติ คือลงนรกก่อน เช่นกัน ทำชั่วบ้าง ทำดีบ้าง มาทั้งชีวิต แต่จิตสุดท้ายผ่องใส นึกถึงบุญ นึกถึงกุศล นึกถึงชายจีวรที่ลูกหลานบวชอุทิศให้ หรือนึกถึงสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นกุศล จิตก็จะแจ่มใสผ่องใส ตายไปเนี่ย สุคติโลกสวรรค์ก่อนอยู่ แน่นอน คนเฒ่าคนแก่รู้เรื่องนี้ดี ท่านจึงให้ความสำคัญกับจิตสุดท้าย ทราบว่ามีบ้านไหนจะล้มเสียหายตายจาก นิยมนิมนต์พระมาสวดตัดเวรตัดกรรม หรือไอ้คนใกล้ตายได้พบพระ จะได้รับศีล ถวายทานกรวดน้ำ หรือเรียกว่ามาต่ออายุโยม ตามที่จะเข้าใจกัน เมื่อจิตสุดท้ายจะได้ เพื่อจิตสุดท้ายจะได้ผ่องใสโยม ตายไปจะได้สู่สุคติก่อน เสวยสุขก่อน ทุกคนทุกท่านที่ฟังอยู่ในที่นี้ จะหล่อจะรวยจะสวย จะดีจะมีจะจน ใหญ่โตสักเพียงใด หรือจะเป็นพระสงฆ์องค์เณร ทุกคนมีสามเวลาเหมือนกันอยู่ ทุกคนมีเวลาแค่สามวันเท่านั้น เหมือนกันหมด ก็คืออตีตา ปัจจุบันนา อนาคตา อดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคต เมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้ เมื่อวานเราใช้ไปแล้ว วันนี้เรากำลังใช้อยู่ ก็เหมือนตอนนี้เรามานั่งฟังเทศน์ฟังธรรม คือเราเรากำลังใช้อยู่ ตอนนี้เป็นปัจจุบัน พรุ่งนี้ จะได้ใช้หรือไม่ก็ยังไม่รู้ ระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าโยมว่าอะไรถึงก่อน บางทีนะโยมนะ ชาติหน้าอาจจะถึงก่อนก็ได้ กับพรุ่งนี้ นั่งอยู่ดีๆลุกไปเข้าห้องน้ำพลัดลงตาย ชาติหน้าถึงก่อนพรุ่งนี้โยม ไม่ใช่แช่งนะโยมนะ พูดให้ฟัง ฉะนั้นเลยพูดว่า เรามาพบกันเพื่อจากไม่มีใครอยู่กันได้ตลอดได้ การพูดคุยครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ ทำดีต่อกันไว้ สร้างกุศลต่อกันไว้ แต่ <coughs> ตอนที่เรายังมีชีวิตและมีลมหายใจ นี่แหละดีที่สุด ความรักในโลกนี้มีจริงโยม แต่ภพหน้าชาติหน้า เราอาจจะไม่รู้แน่ชัด ความตายที่เราพบเจอนั้น ตอนนี้ก็คือความจริง วันเกิดเรารู้อยู่ แต่วันตายหารู้ได้ พระพุทธเจ้าละทรงสอนให้ละชั่วทำดี ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว ก็คืออย่าประมาท ศีลสมาธิปัญญา ละชั่วนี่ก็คือศีลอยู่ ทำดีก็สมาธิ ทำจิตใจให้ผ่องใส มีสติคือปัญญา ย่อลงสองเหลือรูปกับนาม หรือกายกับใจ เหลือหนึ่งก็คือสติ คือความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติไม่ประมาท เหมือนบทธรรมบทหนึ่ง ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสถามพระอานนท์ว่า อานนท์ วันนี้เธอนึกถึงความตายสักกี่ครั้ง พระอานนท์กราบทูลว่า สองบ้างสามบ้างพระเจ้าข้า กี่ครั้งนะอานนท์ สิบบ้างยี่สิบบ้างร้อยบ้างพันบ้างพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าอานนท์ เธอยังประมาทอยู่ เราควรระลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก เพื่อความไม่ประมาทในชีวิต เราควรทบทวนความเป็นไปในชีวิต ทบทวนอย่างไรพระเจ้าข้า ก็ทบทวนเจ้าของชีวิตทุกคนทุกชีวิตว่า ให้เราถามตัวเอง ตั้งแต่เกิดมาเล็กจนโตดีชั่วบาปบุญ เราทำอะไรมากกว่ากัน นี่แหละการันตีว่า หลังความตายจะไปไหน ถ้าถามตัวเองแบบนี้อยู่เป็นประจำ จะรู้ว่าเราทำดี ทำชั่วอย่างไหนมากกว่ากัน ทำให้เราไม่ประมาท ก็เพราะจิตสุดท้ายสำคัญ ละชั่วทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราไม่ประมาท ให้เราพิจารณาพิจารณาอยู่เนืองๆ ให้เราพิจารณาห้าสิ่ง เพื่อความไม่ประมาทในชีวิต ห้าสิ่งมีอะไรบ้าง ประการแรกพระพุทธเจ้าให้เราพิจารณาว่า เราหนีแก่ไม่ได้ สอง เราหนีความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่พ้น สาม ทุกคนต้องตาย สี่ ต้องไกลจากของที่รัก ห้า ให้พิจารณาว่ามันทุกอย่างเป็นไปตามวัฏจักรแห่งกรรม ให้เราพิจารณาความตายทุกลมหายใจเข้าออก ห้าประการนี้ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้ลงในรายละเอียด เพราะว่าเวลามันจะ ไม่เยอะเท่าไหร่ มีพุทธศาสนาเพียงศาสนาเดียวที่จะนำสัตว์โลกให้ออกจากกองทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิดของสังสารวัฏได้ เมื่อเกิดแล้ว เราก็ต้องไปแก่ไปเจ็บไปตาย เวลาเจอความแก่ความเจ็บความตายก็ร้องห่มร้องไห้กัน เศร้าโศกกันเสียใจกัน นี่แหละให้เราหมั่นพิจารณาแบบนี้เรื่อยๆ ถ้าเราไม่คิดไม่ถามตัวเอง ไม่ทดสอบตัวเองอยู่เรื่อยๆ เราก็จะลืม เราก็จะหลง จะถูกความหลงหลอกให้เราหลงไหลไปกับความสุขที่เรา จะได้จากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือสัมผัสต่างๆ เราต้องหมั่นคิดเรื่อยๆว่าเกิดมาแล้ว ย่อมมีความแก่เป็นธรรมดา ย่อมมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา ย่อมมีความตายเป็นธรรมดา ย่อมมีความพลัดพรากเป็นธรรมดา ต้องมันเตือนตัวเองว่า เดี๋ยวความแก่ก็มาหาเราแล้ว เดี๋ยวความเจ็บไข้ได้ป่วยก็มาหาเราแล้ว เดี๋ยวความตายก็มาหาเราแล้ว เป็นไง ปู่ย่าตายาย ความเป็นหนุ่มเป็นสาว ของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ของเราหายไปไหนหมด สุขภาพที่เคยแข็งแรงหายไปไหนหมด มีแต่โรคภัยไข้เจ็บ ต้องนำคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปโรงพยาบาล ไปหาหมออยู่เรื่อยๆ ในที่สุด ก็ต้องพาไปวัด นี่คืออนาคตของเราทุกคน วันนี้วันพระขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ด วันพระหน้าขึ้นสิบห้าค่ำ วันเพ็ญเดือนเจ็ด แต่ปีนี้พิเศษหน่อย ตรงกับวันมาฆะวันวิสาขบูชา บูชาเดือนหก แต่ปีนี้เป็นอธิกมาสแปดสองครั้ง เริ่มเป็นเดือนเจ็ดเนาะ แต่คำแปลของบูชาวิสาขบูชา แปลว่าบูชาในเดือนหก แต่ปีนี้ กลายเป็นเดือนเจ็ด ก็ตรงกับวันที่ สาม วันที่สามเดือนหก วันพระหน้าอยู่ ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเรา เป็นวันสำคัญของโลก เป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ ปรินิพพานของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา วันพระหน้าก่อนวิสาขบูชาก็คือวันนี้ แต่ก่อนวันวิสาขบูชา ไม่กี่วัน เรามีงานสำคัญของเราคือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภา พรุ่งนี้มะรืนนี้อยู่มะรืนนี้ รายละเอียดเดี๋ยวอาจารย์ ลมก็จะแจ้ง ให้ทราบอีกครั้ง ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาล ให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่ง ด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีอายุยืนนานมีผิวพรรณผ่องใสมีจิตใจเป็นสุข และมีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์ ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขตลอดไป และเหนือสิ่งอื่นใด ขอให้พบบรมสุข อันเป็นสุข ที่เป็นเลิศ ด้วยกันทุกท่านทุกคน ดังได้แสดงพระ สัทธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลา ขอยุติลงคงไว้ เพียงเท่านี้